6 PM.
เด็กบ้านพ่อมันไม่ใช่ผู้หญิง
What the fuck wrong with you?
ไอเชนเชนเชนเดินเร็วลูกเดินเร็วลูก ดีมาก Good boy. Your best bro. นั่งสู่จูดี้มั้งครับครู
คนที่ติดใจสีแดงจะปลอดภัย นำเศษผมผสมตั้งปูไปเผา
ได้เตะตะปูแล้ว ไอ้โต้งเก็บอันนี้ไอ้โต้ง
กูแค้นไอ้ กูแค้นตรงนี้เดี๋ยวมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะไอ้กูแค้นมึงกูบอกเลย
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
อ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบหัวใจจะไปร้ายอ่ะ อู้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 โอ้ย
Bruh.
เล่นจูดี้กันครับ โอ้ยหนวกหูเว้ยหนวกหูหนวกหูหนวกหู